มาถึง MEGA บางนาแล้วค่ะ วันนี้มาแต่เช้าเลย นะคะจะมาธุระซื้อของสักชิ้นสองชิ้น นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ เรามาจากทาง Central ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังทำประตูอยู่ เราก็เลยมาเข้าทางด้านนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปIKEAค่ะ เช้าๆนะคะ คนยังไม่เยอะค่ะ บรรยากาศตอน 10 โมงกว่านะคะกำลังจะไปดูของที่IKEAค่ะ อันนี้ food court เรามาเดินในIKEAแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโชว์รูมที่เขาโชว์ไว้สวยงามมาก10 โมงกว่าก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย คนเดินกันพอสมควรทีเดียวค่ะ เพลินดีนะคะเขาจัดไว้สวยงามเลยค่ะ เขาจัดไว้สวยงามจังเลยค่ะ มีหลากหลายห้องนะคะ หลากหลายตัวอย่าง เห็นแล้วอยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ ห้องนอนสวยๆ ตรงนี้จะเป็นโซนเตียงนอนนะคะ น่ากระโดดตูมลงไปไหม เจ้าจิ๋วนี่น่ารักนะคะ แต่ตัวละ300เนี่ย ของก็เยอะมากนะคะที่IKEAมีเวลามาเดินเพลินๆหลายชั่วโมงเลยค่ะ นี่ เรามาเพื่อเจ้าพวกนี้แหละค่ะวันนี้ อึบ น้องสิงห์ น่ารักไหม วันนี้เรามาIKEAแต่เช้านะคะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะค่ะ เราจะมาหาน้องตุ๊กตา ตัวโปรดของเรา เดี๋ยวมาดูซินะคะว่าเราจะได้ตัวไหนดี วันนี้วันหยุด มาเที่ยวกันนะคะ น้องงูอ่ะ ไม่เอาอ่ะ น้องเต่า น้องปลา เราอยากได้น้องปลาแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ เราอยากได้ตัวนี้แต่เป็นตัวที่ใหญ่กว่านี้ค่ะ เอาแบบกอดๆได้เลยอ่ะ จะไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีตัวใหญ่ไหม เราตั้งใจจะเอาปลาแบบนี้ค่ะ ตัวใหญ่ๆ แต่ไม่มีค่ะของหมด วันนี้วันหยุดก็มาเที่ยวกันนะคะ ที่ MEGA บางนาค่ะ อันนี้อยู่ในIKEAค่ะ น่าเดินมาก จริงๆแล้วเดี๋ยวคือเราต้องรีบมารีบกลับ แต่พอมาแล้วไม่อยากกลับเลยอ่ะ อยากกินข้าว อยากกินกาแฟ อยากเดินเล่นชิลๆ งั้นถ้าใครมาได้เดี๋ยวมาเที่ยวแทนด้วยนะคะ อยากได้ตัวใหญ่ค่ะ แต่หมด เลยเอาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามาเจอตัวใหญ่ ค่อยแวะมาซื้อต่อเนาะ มีทุกอย่างค่ะ มาเที่ยวมาช็อปกันนะคะ IKEA MEGA บางนา Welcome ขอต้อนรับสู่บ้านเรานะคะ เอาตัวน้อยไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาตัวใหญ่ เมื่อมีเนาะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ของใหญ่ยันของเล็กเลยนะคะ เดินช็อปกันไม่หวัดไม่ไหวเลย จัดโชว์สวยดีนะคะ โหเพลินมาก ของเยอะมาก แล้วดูดีมีคุณภาพด้วยค่ะ ถุงยังสวยเลยค่ะ ใบละ80ออกจากIKEAนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่foodrepublic ไปซื้อข้าวแกงกะหรี่ไก่ค่ะ อร่อยมากนะที่เนี่ย บรรยากาศช่วงเช้านะคะ 11 โมงกว่าๆที่ MEGA บางนา น่าเดินมากค่ะ แอร์เย็นๆ อากาศสดชื่น มีเวลาก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงนะคะ สบายๆเลยค่ะ อากาศสดชื่นมาก ที่นี่เขาปรับอากาศดีนะคะ วันนี้วันพักผ่อนก็มาเที่ยวกันนะ หรือจะแวะนี่ Sport World B2S foodrepublic ค่ะ มาซื้อข้าวแกงกะหรี่ไก่กลับบ้าน นี่ร้านนี้ อย่างอร่อยค่ะ มาทีไรต้องกินทุกทีเลย ตรงข้าม foodrepublic ก็มีโรงหนังด้วยนะคะ ดูนะคะ วันนี้ว่างๆก็มาเที่ยวกัน ว้าว ตุ๊กตาสวยจัง นี่ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะนะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่นี่นี่เอานี่ก่อน คือพอดีวันนี้เราต้องรีบกลับ เราเลยไม่ได้นั่งชิล foodrepublic เราแวะมาซื้อข้าวแกงกะหรี่ไก่ อร่อยมากค่ะ ซื้อกลับบ้าน2ชุดเลย แต่มาแล้วไม่อยากกลับเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปธุระต่อ มานะคะ มาเที่ยวกัน มากินข้าวกินกาแฟมาเดินเล่นมาซื้อของ อันนี้ชั้น2นะคะ นี่เราลองส่องไปที่ชั้น1ยิ่งสายคนก็ยิ่งเยอะนะคะ มีความสุขกับวันหยุดกันทุกๆคนเลยนะคะ